โอเคครับหลังจากที่วิ่งมานะครับ ประมาณสิบสองกิโลกว่าๆนะครับก็จะมาถึงตรงแม่น้ำท่าจีน ที่เป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลยมราช นะฮะตึกส้มๆที่เห็นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน พอเดินขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะอยู่บนสะพาน ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ด้านนี้ฝั่งตะวันตก ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งตะวันออกของแม่น้ำของสะพานนะครับ ของสะพาน โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชอยู่ด้านหลัง แล้วก็เยื้องๆมาฝั่งทางนี้ข้าม แม่น้ำท่าจีนมา หอที่เห็นอยู่ด้านโน้นก็คือหอพักของลูกสาวนะครับซึ่ง ระยะทางก็ประมาณถ้าเดินจริงๆในพื้นที่ก็ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับไม่เกินนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรนะครับประมาณนี้ข้ามแค่แม่น้ำมา ก็มาข้ามตรงสะพานตรงนี้นะครับ ก็จะถึงโอเคครับ เดี๋ยวก็จะเข้าที่พัก โอเคบ๊ายบาย